สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะครับ วันนี้วัน พฤหัสบดีครับที่ ยี่สิบเอ็ด นะ กันยายนแล้วเป็นคืนวันอาทิตย์อยู่นะ ตอนนี้เวลาที่ลงคลิปคือตีสามห้าสี่นาทีครับ บอลเพิ่งจบนะ เพิ่งจบนะบัดนี้เลยนะครับ ผลการแข่งขันที่ลอนดอนฝนตกที่บ้านTeeHuayก็ตกด้วย เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะคาดว่าน่าจะไม่ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถือว่าเปิดหัวนะครับ ได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นการ comeback สู่เวทีฟุตบอลถ้วยบิ๊กเอียร์ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างสวยสดงดงามเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี เปิดหัวชนะทีมแกร่งครับ ชนะจ่าฝูง ของฮอลแลนด์ไปได้ครับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนครับ สี่ประตูต่อศูนย์โอ้โหสี่ลูกสวยๆทั้งนั้น จากลูกยิงที่ไม่ซ้ำหน้ากันเลยทีเดียวอ่ะนะโอ้โหนั้นเดี๋ยวก่อนที่จะ ไล่กันต่ออ่ะขออนุญาตครับแหมเช้าโอ้โหวันนี้เช้าจัดนะก็ตั้งใจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่บอกแล้วบอกว่าเดี๋ยวจบบอลแล้วเราจะผมจะลงคลิปเลยเพราะว่าเช้ามีจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่เช้าจัดจริงๆนะครับอืม มา starting line up ครับผลงาน อ่า พี เอส วี ไอโฮเฟนนะครับตัว ไอโฮเฟนเนี่ย มาในระบบพวกอ่าทีมอ่า ลูกทีมของปีเตอร์บอสนะครับมาในระบบ สี่สามสาม นะผู้รักษาประตูเป็นวอลเตอร์เบนิเตสนะวอลเตอร์เบนิเตสนะครับแบ็คขวาเป็นจอร์แดนเทเซ่ อ่าคู่คู่กลางเขาเซนเตอร์เป็นบอสคากิแล้วก็ตัวของคัตฉับครับแบ็คซ้ายเนี่ยเป็นอ่าตัวเดสนะกองกลางสามตนเป็นโจอี้เวียแมนนะครับแล้วก็เจอร์ดี้ชูเตนอิสมาเอลซาบาลีนะครับตัวหน้าเขาใช้สามตัวเลยเป็นลุกเดจองเป็นหน้าเป้านะครับโจฮันบากาโยโก้แล้วก็ตัวของแนวแรงแนวแรงเราจะได้ยินบ่อยนะเป็นตัวจี๊ด ที่ปั่นป่วนพอสมควรเหมือนกันนะสำหรับทางของ พี่มิเกลเดต้าครับมาในระบบ สี่สามสาม ผู้รักษาประตูยังใช้ดาวิดรายาอยู่นะยังใช้ดาวิดรายาอยู่ยังมีความ เชื่อมั่นในดาวิดรายาอยู่นะครับ แผง back four เราไม่เปลี่ยนแปลงเลยพี่เบนไวท์ครับวิลเลียมซาดิบากรายเบนมากันเยสและโอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกแผงกลางอย่างที่บอกครับดีแคนไลท์แล้วก็กัปตันเดนการ์ดให้โอกาสคลายฮาวเวิร์ดลงมาเนื่องจากเขามีประสบการณ์ในเวทียุโรปนะ ส่วนแผงหน้าเราเป็นบูกาโยซาก้าทางขวาครับคาเบียนเชซุสมาได้รับโอกาสหลังจากที่ดูแล้วฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆและพี่เลนโดทอสซานะครับยืนมาทำหน้าที่แทนกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับต้องบอกเลยหลังจากที่นกหวีดดังใน Arsenal เราอาศัยความคึกคักครับแฟนบอลเต็มเสียงเชียร์กันนำแต่ว่ามีฝนตกนะ <laughs> มีฝนตกมานะครับแล้วก็เริ่มเกมได้อย่างคึกคักแล้วก็ดุดันจริงๆสำหรับ Arsenal ของเรานะครับใช้เวลาไม่มากจริงๆใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ แค่นาทีที่แปดเองนะจากการบุกไม่กี่ครั้งแล้วก็ทางกัปตันเออร์เดนการ์ดครับมีโอกาสซัดแบบเต็มๆเลยนะอ่าแต่ติดประตูเบเนเตสรับ ปัดออกมาแต่ว่ามาเข้าทางไอ้น้องบีครับบูกโยซาก้าแต่เข้าขวานะแต่ขวาหรือซ้ายก็ไม่มีปัญหาสำหรับบูกโยซาก้าครับอัดเข้าไปเต็มตุงๆเลยโอ้โหงามจริงๆต้องบอกว่า ตัวของ กองหลังของ พี เอส วี อ่ะเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยตื่นหรือเปล่า <laughs> เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยตื่นเจอการบุกเราเป็นละลอกละลอกเลยนะครับคือต้องบอกเขาว่าต้องบอกอย่างนี้ ตัว Arsenal เองอ่ะเขาคงได้รับการปลุกปลุกใจมา จากพี่เบเกลต้าว่าเฮ้ยแมตช์นี้เว้ยเป็นแมตช์แรกในรอบเจ็ดปีนะขอให้โชว์ฟอร์มได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ บวกกับเสียงเชียร์ที่กระหึ่ม <laughs> เสียงเชียร์ที่กระหึ่มจริงๆนะเราแล้วเราได้ประตูแรกถือว่าเร็วมากๆนะครับ ประตูนี้ยิ่งสร้างความคึกคักก็บอกในสนามนี่ยิ่งกระหึ่มเลยนั่นแล้วก็ เราเดินหน้าบุกหลังจากได้ลูกแรกแล้วเราเดินหน้าบุกครับกาเบนเจซุสก็มีโอกาสได้ยิงนะโอ้แต่ว่าลูกเปิดมานะโอ้มันพลาดนิดเดียวเองนะแย่เท้าไปไม่ทันนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย เรา ยังลุยต่อนะครับ พี เอส วี มีโอกาสโต้ไม่กี่ครั้งแล้วก็ลูกโยนยาวๆเขาเนี่ยติดดาวิดไลย่าหมดต้องใช้อย่างนี้ดาวิดไลย่าวันนี้เก็บเรียบ <laughs> ลูกโด่งมาครอสมาไม่ว่าจะซ้ายไม่ว่าจะขวาครับเก็บเรียบเลยนะและหลังจากที่ เขากำลังบุกเพลินๆครับแล้วบอลมันเหมือนปิ้นไปปิ้นมาเบนไว้ เบนจามินไว้กระแทกบอลเข้ามาโอ้โหลูกนี้ต้องบอกเลยกระแทกกระแทกบอลเข้ามาแล้วครับกลายมาว่าเชซุสได้ลูกเลี้ยงเดี่ยวอ่าได้ลูกเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ ออกบอลให้บูโยซาก้าจังหวะนั้นบูโยซาก้าออกทางขวาแล้วก็ตัวเรนโดทัสไซอยู่ทางซ้ายนะครับหลังจากนั้นไกเบนเจซุสเนี่ยจ่ายบอลออกทางขวาให้บูโยซาก้าเรนโดซาตัดเข้ากลางโอ้โหแม่เหมือนรู้ใจอ่ะเหมือนรู้ใจอ่ะ คล้ายๆกับลูกยิงที่ยิงอ่าล่าสุดที่ยิงเอเวอร์ตันน่ะบูโยซาก้าครับเปิดเข้ามาครับแต่ลูกนี้ไกลหน่อยบูโยซาก้าเลี้ยงบอลปุ๊บมองเห็น พี่เลโดทอสซาเข้ามาบริเวณกรอบเขตโทษเลยครับป้ายเข้ามาขวาด้วยบอลแบบโอ้โหเขาเรียกว่าถวายพานถวายพานอย่างเดียวไม่ได้ถวายพานทอง <laughs> เลโดทอสซาปั่นด้วยขวาโอ้โหต้องบอกว่าโคตรสวยนะสวยจริงๆครับลูก ปิ้นโค้งนะโค้งๆอ่ะเเข้าเสียบไปดูภาพช้าบอลเสียบเข้ากับหน้าต่างจริงๆประตูอ่ะเบนิเตสไปแบบสุดตัวแล้วอ่ะ <laughs> นะครับมันสวยจริงๆนะแล้วก็หลังจากนั้นพอได้ประตูที่สองเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกเรายังบุกต่อครับกาเบรียลเจซุสเนี่ย ได้จังหวะโอ้ในกรอบเขตโทษนะมีโยกซ้ายอีกทีเว้ยโยกซ้ายโอ้แต่ว่าสับขวาแล้วก็ปั่นนะแต่ว่าติดเซฟนะครับแล้วก็พอยิงไม่ได้ก็มาเอาหัวมาชนเอามาลูบมือพอทอสซาก็เปิดมาให้เหมือนโอ้โหน้องเอ้ยทำได้ดีแบบแม่พี่บ้านเองอะไรประมาณเนี้ยนะมีการส่งกำลังใจกันนะครับ มาถึงลูกที่สี่มากันเยสสิครับ ตักบอลยาวตอนนั้นอยู่ในกรอบเขตโทษนะ อยู่ในกรอบเขตโทษเราแท้ๆเลยตักบอลยาวมาให้ตัวของเลโดทอสซา นะครับ เลโดทอสซาจี้บอลจี้บอลเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเปิดด้วยซ้ายแล้วคนที่จับบอลอยู่ในเขตโทษคือคาเบนเจซุส ต้องบอกเลยลูกเปิดก็โคตรแม่นเล่นกันแค่สามคนมากันเยสเปิดให้ทอสซานะครับทอสซาเปิดไปให้กับคาเบนเจซุสลูกคาเบนเจซุสจับบอลลูกนั้นน่ะ โอ้โหแม่งโคตร world class พอจับบอลเสร็จปุ๊บบอลหมุน spin แล้วก็บอลไม่หนีอ่ะ spin แล้วก็หยุดอยู่ตรงหน้านั้นน่ะโอ้โหแล้วพี่แกสับด้วยขวาเสียบเสาไกลเข้าไปโคตรสวยเลยเป็นลูกที่สามของ Arsenal นะครับแล้วก็เป็นลูกที่สิบเอ็ดในเวทียุโรปของคาเบนเจซุสนะโอ้โหต้องบอกเลยบอกว่าแค่ครึ่งแรกนะครับก็ จบแล้ว เรานำไปก่อนสามประตูต่อศูนย์ครับครึ่งแรกครึ่งเดียวเนี่ยสถิติการครองบอลของเรานะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าโคตรสูงสูงจริง มีโอกาสยิงครับเจ็ดครั้งตรงกรอบเจ็ดครั้งนะอ่าแล้วก็ออกนอกกรอบสี่ครั้งประตูนี้เซฟเบเต้นเซฟไปสี่เลยนะครับแล้วก็ ทาง พี เอส วี มีโอกาสยิงเข้ากรอบสองครั้งแล้วก็ติดเซฟของดาวิดลาวิยาลูก cross ลูก cross เนี่ยต้องบอกเลยบอกว่า พี เอส วี ไอโฮเฟนมีจังหวะ cross เข้าไปหน้าประตูเนี่ยเฉพาะครึ่งแรกครับเก้าหนนะ เออเนี่ยมันน่ามันน่ามันน่าเพราะว่าพี่มิเกลต้าเขาก็รู้ไงว่าสไตล์การเล่นของ พี เอส วี เขาเล่นยังไงนะครับนอกจากต่อบอลทำช่องแล้วเนี่ยเขายังมีลูก cross ที่อันตรายโดยเฉพาะศูนย์หน้าของเขาลูกเดยองก็สูงใหญ่นะครับแต่ cross มาเก้าครั้ง เรากินเรียบเลยโดยเฉพาะดาวิดลายย่านะจบครึ่งแรกครับนำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังโอ้โหก็ได้ดูไฮไลท์ได้ดูภาพบรรยากาศนะครับแล้วก็ทำไฮไลท์ดีนะเขาดูให้ดูหลายๆมุมโอ้โหก็เห็นลูกแต่ละลูกเราการเข้าทำการเป็นทีมเวิร์กนะครับการเข้าทำแบบทีมโกแต่ละลูกงามจริงๆครับ ครึ่งหลังลงมาไม่มีการเปลี่ยนตัวนะไม่มีการเปลี่ยนตัวครับแล้วก็ เรายังตั้งหน้าตั้งตาบุกเหมือนเดิมครับกาเบรียลเจซุสมีโอกาสนาทีที่สี่สิบเก้าเปิดมาครึ่งหลังได้ไวเลยนะแต่ว่ายิงติดบล็อกเออยิงติดบล็อกไปนิดเดียวเองครับ ต้องบอกว่า เราได้ออกแรงในทีที่ห้าสิบสามตัวรายย่าเนี่ยต้องยิงหยุดลูกยิงของตัวของบากาโยโก้นะครับลูกยิงลูกนั้นเกิดจากความผิดพลาดเราต่อบอลกันมาแล้วโดนโต้โดนโต้แต่ว่าบากาโยโก้ได้ยิงแต่ว่าตัวรายย่าก็เซฟได้นะครับ มีจังหวะปะทะกันนิดหน่อยในครึ่งหลังในกรณีที่พี่ดิแคนไลท์ จับบอลอยู่แล้วก็จ่ายบอลไปแล้วแต่ว่าตัวลุกตัวยองเข้ามา เข้ามาค่อนข้าง late นิดนึงแล้วก็พี่ข้าวจ่ายบอลไปแล้วจังหวะ follow through เท้ามันไปเหยียบ เท้ามันไปเหยียบตัวของลูกยองก็ลงไปกลุ่มแล้วก็ลุกขึ้นมาจะเอาเรื่องนะลุกขึ้นมาโวยวายนะเราก็ลุ้นโอ้ยเรากลัวพี่ข้าวโดนใบเหลืองไงแต่ว่า กรรมการก็เข้าใจนะแล้วก็ตัวพี่ข้าวเองก็อธิบายว่าเฮ้ยผมไม่ได้เจตนาที่จะยันนะเว้ยลูกยองมันทำท่าเหมือนกับเฮ้ยดิแคนมึงยันกูอะไรเงี้ยแต่พี่ข้าวเขาอธิบายให้ฟังแล้วก็ภาษากายมันก็เห็นซึ่งเราก็เห็นว่าเขาไม่ได้มีเจตนานะครับสุดท้ายก็เคลียร์กันไปได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรกรรมการก็ไม่ได้ให้ใบเหลืองแล้วก็ เคลียร์กันได้นะครับลูกยองก็เข้ามาจับไม้จับมือก็ท่ามกลางเสียงตบมือนะหลังจากที่มาเคลียร์กันได้ก็ ตบมือกันครับในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะในนาทีห้าสิบเจ็ดครับเหมือนกับ พี่ต้ามองแล้วว่า พี เอส วี Eindhoven ไม่น่ามีอะไรแล้วซึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็ดูก็ก็ก็เห็นจริงๆว่าไม่มีอะไรยกเว้นไอ้เจ้าเนียงที่แบบมีโอกาสกระชากเลยแค่นั้นเองหลังจากนั้นหมด ไม่มีอะไรจริงๆในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับลีสเนลสันลงมาแทนพี่เลนโดทอสซาครับแล้วก็โทมิยสุลงมาแทนพี่โอเล็กซานเดอร์ชินโกเก็บตัวเลยนะเล่นยังไม่ครบหนึ่งชั่วโมงเก็บตัวเลยเพราะว่าอะไรเดี๋ยววันอาทิตย์เรามีแมตช์สำคัญกับนอร์ทลอนดอนเดี๋ยวจะพูดถึงจะพูดถึงไอ้ซอนหน่อย <laughs> วอนเหลือเกินวอนเหลือเกินนะเก็บตัวครับอ่าลิเตอร์สันลงมาแทนแล้วก็ตัวของโทมิก็ ลิเตอร์สันลงมานะวูบวาบเลยนะอ่าลงว่ามีจังหวะที่เบียดเบียดแย่งบอลมาแล้วก็จ่ายให้คายอาแวดก่อนที่คายอาแวดจะเปิดให้เชซุสยิงออกข้างไปนิดเดียวนะครับในทีที่หกสิบแปดครับเราส่งตัวรุกมาอีกสองตัวคือเอมิลสมิธโลอ่ะแล้วก็ ตัวของฟาวิโอวิเอล่าสมิธโลลงมาแทนเชซุสแล้วก็ฟาวิโอวิเอล่าลงมาแทนบูกโยซาก้า เชื่อไหมพอหลังจากสองตัวนี้ลงมาทั้งวิเอล่าทั้งลิสสามตัวนะวิเอล่าสมิธโลลิสจอนสันลงมาอุ้ยเกมรุกแม่งกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งคือเด็กมันอยากเล่นน่ะ ความกระหายเราเห็นเลยครับ แววตาสีหน้าคืออยากเล่นน่ะโอ้แล้วได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกด้วยอ่ะหลายคนไม่เคยเล่นนะครับเมื่อวานนี้พี่น้องก็ส่งข้อมูลมาว่าคนนู้นคนนี้เคยได้เล่นเออมีหลายคนของเราเคยได้เล่นแต่ว่าก็มีอีกหลายคนของเราเหมือนกันที่ไม่ได้เล่นพอได้ลงมาก็อยากจะโชว์ฟอร์มครับสมิธโลนี่อยู่ใกล้กับลีดเดลสันเลยคงได้รับคำสั่งมาบอกให้เล่นใกล้ๆกันไว้นะครับแล้วก็วิเอล่ามาเล่นตำแหน่งทางบุกโยซาแล้วก็เล่นได้ดีมีความดุดันเกมรุกเราถือว่ายังไหลลื่นอยู่นะโอ้โหจนในที่สุดครับในทีที่เจ็ดสิบครับต่อบอลกันแบบสวยงามนะแล้วก็ บอลมาเข้าทางของพี่กัปตันเออร์เดนการ์ดนะครับก็ยิงเป็นประตูที่สี่ทำให้เรานำสี่ประตูต่อศูนย์ครับหลังจากนั้นคายฮาวเวิร์ดก็มีโอกาสนะที่จะ ยิงบอลสวยๆแต่ว่ามันก็ติดบล็อกติดอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ทำเกมกัน ก็สุดท้ายนาทีท้ายๆก็ส่งพี่จอร์จินโญ่ลงมาแทนพี่เดแคนไลท์ให้พักนะครับเอามาโฮบอลเอามาเก็บบอลซึ่งก็ลงมาทำหน้าที่ได้อย่างดีก็ถือว่า ปิดเกมได้อย่างสวยงามครับชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับจากการยิงของบูกโยซาก้าการผ่านของกัปตันเอเดนการ์ดครับลูกสองไล่จากเลโดทอสซาครับจากการผ่านของบูกโยซาก้านะลูกสามคาเบนเจซุสครับจากการผ่านของเลโดซาพูดง่ายใครยิง เป็นหน้าที่และใครได้ยิงประตูจะต้องรีบกลับมาแอสซิสต์ให้เพื่อน <laughs> เป็นสัญญาใจหรือเปล่านะไม่รู้คำๆนะจังหวะมันให้พอดีนะครับและลูกที่สี่ครับกัปตันโอเดนการ์ดได้ ยิงลูกที่สี่จากการผ่านของลิสเนลสันครับจบเกมชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ถือว่า เป็นการ comeback กลับมาสู่ฟุตบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปได้อย่างยิ่งใหญ่จริงๆตอนแรกนึกว่าน่าจะเป็นเกมที่ เอ่อน่าจะคิดว่ายากนะเพราะว่าโหเขาเป็นถึงจ่าฝูงนะครับแต่ดูแล้วเนี่ย ความกระเฮี้ยนกระหือรือความ ตั้งใจนะครับความ aggressive ของนักเตะของเราดูมากกว่านะพอดูแล้ว พี เอส วี เหมือนกับว่าไม่ค่อยตื่น <laughs> ดูแล้วเหมือนยังไม่ค่อยตื่นจริงๆนะผมไม่ได้ขิงไม่ได้อะไรบูลลี่ไม่ได้ทีม พี เอส วี ครับ พี เอส วี เอลเฟนเป็นทีมที่ดีครับไม่งั้นเขาไม่เป็นจ่าฝูงหรอกแต่ว่าพอมาเจอกับเราด้วยบรรยากาศนะบรรยากาศทั้งบรรยากาศในสนามบรรยากาศเสียงเชียร์บรรยากาศในการกลับมาสู่บอลยุโรปบรรยากาศของการกระหายที่จะเล่นของนักเตะ Arsenal ซึ่งต้องชมพี่มิเกลต้าครับซึ่ง ผมว่าเขาอ่ะคงจะต้องพูดคุยกับลูกทีมเน้นถึงความสำคัญของแมตช์นี้นะครับและกลายเป็นว่า เราทำผลงานได้ดีเกินคาดจริงๆนะก็ต้องขอชื่นชมครับสถิติโดยรวมแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยในทั้งเกมเนี่ยเราครองบอลได้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัดเกมรุกของ พี เอส วี Eindhoven แบบสิ้นเชิงครับช่วงท้ายๆอาจจะมีบ้างที่เขาเข้ามาก่อกวนปั่นป่วนกองหลังเราแต่สังเกตไหมกองหลังเราโคตรนิ่งเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาเจาะรายละเอียดของแต่ละคนโหยซาดิบาแม่งกล้าล็อกได้ยังไงมากันเยสมีความเฉียบขาด พี่เบนไว้เติมเกมเข้าไปเลี้ยงหลบเสียห้าคนอะไรอะไรทำให้เกิดความมั่นใจขนาดนี้พี่อเล็กซานเดอร์ซีเชนโกจ่ายเข้ามาเล่นแบ็คเวิร์ดโคตรมันโทมิลงมาแบบไม่มีข้อผิดพลาดลงมาเติมเต็มนะโอ้เหล่านี้เกิดจากอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะมารวบรวมแล้วก็บทสัมภาษณ์หลังเกมบทวิเคราะห์หลังเกมสำหรับ ในวันนี้แต่ละคนเป็นยังไงครับเนาะโอ้โหต้องต้องยอมรับว่า เป็นงานที่ง่ายเกินคาดง่ายง่ายเกินคาด <laughs> นะโอกาสเรายิงทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ครั้งครับยิงอ่า เข้ากรอบแปดแล้วก็ออกนอกกรอบนี่หกส่วนของ พี เอส วี มีโอกาสยิงแปดครั้งครับออกนอกกรอบสี่แล้วก็ตรงกรอบสี่นะครับลูกครอสของเขาเนี่ย สิบสามครั้งนะสิบสามครั้งลูกครอสของเราแต่ดาวิดลายาเก็บหมดลูกครอสของเราแค่ห้าครั้งเองนะครับแล้วก็ ถือว่า ผลงาน โอเคคู่อื่น <laughs> แมนยู ถือว่าทำผลงานดีเกินคาดนะครับบุกไปแพ้ก็จริงแพ้เสือใต้ก็จริงแต่รูปทรงไม่ได้เละตอนแรกดูแล้วเหมือนจะเละนะโดนนำก่อน สองศูนย์ แต่สุดท้ายก็แพ้ไปสี่ประตูต่อสามก็ถือว่า ยังโอเคอยู่ อีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกับเรานะครับ ตัวของเซวิยากับลองเนี่ยเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะเซวิยาได้บอลได้ได้ได้ประตูเร็วจากโอคัมโปสในทีที่เก้านะแล้วก็ทางลองเนี่ยมาตีเสมอได้ในทีที่ยี่สิบสี่ก็ทำให้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งสายนี้กลุ่มเราก็เลยทีมเราก็เลยเป็นจ่าฝูงนะครับคู่อื่นนะครับนาโปลีบุกไปชนะบราก้าสองประตูต่อหนึ่งนะเบนฟิก้าเล่นในบ้านครับโดน เอฟ ซี สาวบวกอัดเลยสองประตูต่อศูนย์ครับเรอัลโซซิดัดทีมของพี่เคแลนเทนี่นะเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานครับงูใหญ่รองแชมป์เก่าจากปีแล้วเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือบทสรุปของฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกแมตช์แรกที่เริ่มเซิร์งแข่งกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของยูโรปาลีกแล้วครับทั้ง ทั้งอะไรนะไบรตันแล้วก็ตัวของลิเวอร์พูลก็จะลงสนามด้วยนะครับวันนี้คิดว่าพวกเราน่าจะมีความสุขกันนะครับผมเองไม่รู้จะนอนต่อหรือเปล่านะตอนนี้ลงคลิปประมาณตีสี่สิบสองนาทีเดี๋ยวก็จะปล่อยคลิปเลยก็ฝากช่วยกันดูด้วยนะครับเป็นบทสรุปคร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมาเรื่องของบทสัมภาษณ์หลังเกมเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังหลังเกมฟอร์มของแต่ละของแต่ละคนโดยรวมเดี๋ยวTeeHuayจะมาวิเคราะห์ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับแล้วก็ เดินทางวันนี้ปฏิบัติได้ดีด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยวันนี้นะฝนตกน่าจะลงอย่างนี้ย่ำยำย่ำยำทั้งวันเลยฝากสบายดีพี่น้องที่สปป.ลาวด้วยนะครับแล้วส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่บัตรปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้ววันนี้ทีมรักของเราเล่นได้อย่างสุดยอดเอาไปสองนิ้วโป้งแบบ จากหัวใจจริงๆคิดว่าคงจะมีความสุขกันคิดเห็นเป็นยังไงมีคอมเมนต์ยังไงเม้นกันเข้ามานะครับวันนี้คลิปลงเช้าหน่อยนะตามเข้ามาดูกันนะครับผม <laughs> ก่อนไปก็แหน่อีกสักหนึ่งนะ อืม คลิปนี้ประมาณยี่สิบนาที พอนั้นนะเดี๋ยวดูอาจจะได้มีการงีบอะไรสักหน่อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ พบกันอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ <laughs> อุ้ยสี่ศูนย์ง่ายเหลือเกิน อยากเจอแล้วสเปอร์